อุ้ยมันขึ้นชื่อค้นหาไอ้ช่องฝรั่งนั้นปะ
ใช่
ใช่เหรอเพื่อนนั้นเหรอ
คริสตินใช่ไหมใช่ไหม กูนอยอยู่ กูบอกเลยกูแอบนอย กินข้าวในห้างด้วย
เขาเป็นดารา
เขาบอกว่าหนูเหมือนคนไปเตะบอลตำบลอะ
บูลลี่เสื้อสโมสรมากนะ
คนบอกว่า เสื้อแฟนนักกีฬาไม่ใช่ นักกีฬาจริงๆ ใส่ยังคืออะไรอะ
เสื้อวัวชนคือแฟนเพจ มันจะเป็นเสื้อคนที่ใส่ไปดูวัวชน
หรอ
เสื้อพวกแฟนเพจเสื้อ ที่แสบแสบมากับกระสอบปุ๋ยปะ แขนยาวอะเหมือนเสื้อเบนซ์เขาอะแต่มันจะเป็นเนื้อผ้าแบบแบบเนี้ย
สีแดงๆแกเหรอเหมือนเสื้อปุ๋ยเหรอ
อืมจะเป็นสีสีเป็นอะไร ใส่ไปดูวัวชนอะไร
ไม่เลดบูอะไรทั้งนั้น คือ เมื่อเช้ามีเรื่อง เหมือนใส่เสื้อแฟนเหมือนไปแข่งเองมั่ง ตอนนี้แฟนสนใจยังคะ ลองกิ้ง เมื่อวานฉันทำสะพานโค้งด้วย แฟนฉันมัวแต่ดูก็มาดีครับไง ฉันก็เลย ก็มาดี
ก็มาดิครับ
ฉันก็เลยทำท่าสะพานโค้งอย่างนี้แล้วฉันก็เดินไปหาซะ คนเยอะมากเลยเนาะแฟน
นี่วันธรรมดาบ่ายโมงครึ่งก็เลยงงว่าคนอยู่บางนาเขาไม่ทำงานกัน เราเข้างานไม่เป็นเวลา ลงอันนี้ก่อนลงแล้ว
รอนะ พี่เอาแขนไว้ข้างหลังเหรอ ไปจะใส่เพลงวะล่ะ
นะ
ไปใส่เพลงวะ
อ้าวแฟนไม่ตัดมาแล้วยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใช่
เดี๋ยวรอลงเอาใหม่
ก็ไปดิบ แต่ก็ไม่ใส่ก็ตลกเลย
เออ
แฟนลงว่าอะไร
เสียชื่อนักกีฬา
เมื่อคืนคุณลองให้แฟนคุณทำอย่างเงี้ยเอามือไว้ข้างหลังอะ คือคนที่เป็นผู้หญิงแท้เท่านั้นที่ทำได้ เราไว้กันตรงนี้
โหลดอ่ะ ได้ไงไม่ต้องใส่เพลงนะนะตลกน่ารัก
แฟนฉันชอบลงคลิปมาก
ชอบอวดแฟน
ฉันก็ ฉันก็ชอบทำตัวตลกให้แฟนลง
ชอบอวดแฟนเหมือนเดิมแต่แบบเนื้อหาเริ่มเปลี่ยน อ่าเนี่ยอ่ะ
งั้นก็เดี๋ยวเขาห้อยอันนี้ไหม เขาทำอย่างเงี้ยเดินไปเรื่อยๆให้แฟนภูมิใจ อ้าว
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวนี่มันอย่างนี้เมื่อก่อนเอาเมื่อก่อนก่อน
เมื่อก่อนไปหอมแก้มน่ารัก ถ้าคุณทำฉันเปลี่ยนไปนะคะเนี่ย
นี่ดูเมื่อก่อนโอ้โห
ลูลาเนาะ
อ่ะ
ลูลา ได้ถึงฟัง
เฮ้ยผอมจังอะหน้าเขาอะ
ที่รักผอมค่ะที่รักอ้วนแฟตเลยตอนนั้น
ดูหน้าเขาดิ
เข้าใจเขาว่ามันจะมีคนที่แบบ ที่เราอยู่ด้วยแล้วดูดีขึ้นปะ
หน้าเท่ามืออะ
แล้วตอนนี้หนูทำให้ที่รัก
ดูดีกว่าเดิม
อ้วนแฟต วิธีวันนี้หาวิธีให้แฟนสนใจหรือยัง วันนี้ในห้างฉันว่าฉันจะปีนนั่งร้าน
ดีนะแฟนไม่แอบ เพราะถ้าแฟนแอบเขาก็เล่นใหญ่เลยเนี่ยประกาศโอเปอเรเตอร์ดังนะทางคุณเฉลิมศรี
แอบ ให้แฟนเขาหายอะเหรอ
แฟนคุณตามหา
โอเค
เอซ่อนแอบกับแฟนไง
อันนั้นอาจจะไปทำที่บิ๊กซีได้
อันนี้ใหญ่ไป
Attention please Attention please คุณอัญวัฒน์ที่กรุณามาหาคุณมือสมัครด้วยค่ะ อย่างนี้เลย
ฟังไม่รู้เรื่องอะท่านตรงกลาง <laughs> วิธีกับโลตัส ลมหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวนี้พี่มิกเตะบอลให้พี่จัดใส่ชุด หนูจ้างอันนี้ดีกว่า รถสำล้อในเมืองที่เขาชอบ happy birthday ศิลปินอะ
ที่มีแปะ เป็นขบวนขบวนขบวนเวลาอันนี้ใช่ไหม
แต่หนูเอารูปแฟนที่มีในในหัวแปะ
เอา
แล้วหนูก็เขียนว่าแฟนหนูค่ะ
อันนี้ร้อนมาก
อุ้ยเข้ามาแล้ว
ขอเอ่อช้อนส้อมสองอัน อันนี้มาจากข้าวเนื้อสัตว์เดี๋ยวมัน นี่แล้วเราต้อง หั่นผักเมื่อกี้ใส่เนื้อ
นี่ดูข้าวแฟนฉัน
ข้าววันละหนึ่งหนึ่งหม้อ อิ่มพอดี
อันนี้อะไร
อันนั้นไงเห็ดเดี๋ยวรอช้อนส้อมแป๊บนึง
มึงเหมือนเพื่อนชายไปกินข้าวกันบ้างมึงดูดิ ไม่รับ อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ ดูดิ
นี่มันมากับพี่
พี่มิกดูผอมลงมากปะ
เอาไงนะ
พี่มิกดูผอมลงมาก
เห็นปะล่ะ แต่เรากินเยอะขึ้น นะ บอกให้ทราบ
เชื่อป่ะเมื่อคืนกูพยายามแข่งใจมากอะ แฟนกูพาไปจอดเบอร์เกอร์คิงตอนตีสาม
กูหิวอ่ะเมื่อคืนกินเบอร์เกอร์คิง
เว้ยจะเล่าให้ฟังกินเบอร์เกอร์คิงนี่ถามบอกว่า อุ๊ยการ์ตูน โอ้ตีสามกูบอกว่าถ้าแฟนจะกินแฟนกินให้ กินให้อิ่มตอนแรกบอกว่าหรือเขากินสตาร์บัค
ตอนแรกจะกินแค่แซนด์วิช
แซนด์วิช แซนด์วิชหนึ่งชิ้นดี
ก่อนนอน
ก็เลยโอเคสตาร์บัคปิด ปกติเขาไม่ปิด แล้วทีนี้ก็เลยไปเบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์คิงเนี่ยเป็นในส่วนของข้าวไก่ก่อนหนึ่งจาน เราก็คิดว่าจะจบแค่ก้าวข้าวไก่แซ่บ มีเบอร์เกอร์อีกหนึ่ง มีพายข้าวโพดอีกหนึ่งก็ว่าโอเค อันนี้เริ่มเยอะละตอนแรกว่าเซอร์ไพรส์ เราก็ ขึ้นที่นอนดีกว่าเพราะว่าไม่อยากไปนั่งตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะหิว สักพักอุ้ยกลิ่นอะไรมันเหมือนไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่เบอร์เกอร์ต้มมาม่าเพิ่มอีกแล้ว เขามีพริกปะ หนูเคยกินแถวบ้านหนูก็มีปะมันมีเหมือนพริกปาปริก้าอะไรสักอย่าง
อ๋อขวดแดงๆเล็กๆใช่ไหม
ใช่
มี พนักงานไม่ออกมาเลย
ฉันงอนแฟนทุกวัน
อันนี้แบบ อู้
น่ากินปะ
แต่ร้อนข้างในร้อนมากอุ้ย
วันนี้มีเรื่องงอนละ
ไอตัวพริกขวดแดงๆที่มีไหมครับ
ไม่เลย ค่ะขอบคุณค่ะอยากได้ค่ะ อุ้ยมาแล้วของหนู ขอบคุณค่ะ นี่ฉันมีเรื่องหนึ่งฉันงอนแฟนฉัน
เปิดได้เลย
ว้ายน่ากินมากทุกคน ฉันกำลังจะคุยกับแฟนอันนี้ปรึกษาจริงจังนะแฟน
ว่ะ
หมาน้องหมาตอนนี้ที่บ้านแฟนมีทั้งหมด กี่ตัวนะ
ตอนนี้เลยหก
แฟนเลี้ยงน้องหมาเนี่ยหกตัว ซึ่งเรื่องที่งอนเลยนะนี่ซีเรียสเลยนะ หมาเป็นตัวเมีย หมดเลย หนูปรึกษากับแฟนนิดนึงว่าถ้าหนูอยากให้น้องๆแปลงเพศล่ะ คือพอมันเป็นตัวเมียแล้วแฟนหอมหนูรู้สึกว่าแบบ
แล้วทุกตัวอ้อนหมดเลย
อืมหนูไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวหรือเปล่าที่แฟนหอม
ดีจังเลยมีแฟนข้างรัก
อาจจะต้องให้แปลงเพศแล้วเปลี่ยนเป็นทอมให้หมดมันถึงจะโอเค
โอ้ทุกวันนี้ดูไม่เหมือนตัวเมียสักตัวนะ
ก็มันเดากันเอง
<laughs> ขึ้นขี่คอกันนะ
แล้วก็ต่อไปนี้ หนูจะเอากระจกห้องน้ำออกนะ
วัน กระจกไหน
กระจกห้องน้ำที่รับอ่ะ
บ้านใหญ่นะ
เออ
ทำไม
มันไม่มีสิทธิ์มามองแฟนหนูตอนอาบน้ำด้วยซ้ำ
เขาอาบอยู่ข้างๆกระจก เขาแอบ
แฟนก็ต้องไปแปรงฟันพอแปรงพอแฟนแปรงฟันใช่ไหมแล้วแฟนต้องทำอย่างเงี้ยเนี่ย แฟนยิ้มให้มัน กินข้าวก่อนนะคะทุกคนแค่นี้